สงกรานต์เช็คอินหัวหินพร้อมส่งแคปชั่นถึงแฟน เป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคู่ของพระนางเอกสาวแมทภีรนีย์และท่านหนุ่มอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์เพราะว่ามีข่าวข่าวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด แถมในปีนี้ก็ยังมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ติดตามกันแบบถี่ๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าในปีนี้นั้นมีทริปหวานบ่อยกันมากๆ และหลังจากที่หนุ่มสงกรานต์กลับมาจากการฝึกก็ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันทันที ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าทริปนี้แคปชั่นอะไรก็แฟนคุณแฟน เอาเป็นว่าจะโพสต์กันถึงยังไงบ้างไปอ่านกันเลยค่ะ ล่าสุดก็ได้ควงคู่ไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยา ซึ่งก็ได้มีภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆกันด้วย แถมยังมีเช็คอินพร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณคุณแฟนที่พามาเที่ยวครับ โรงแรมเท่มากเลยครับพี่ และยังได้ออกมาโพสต์อีกด้วยว่าขอบคุณแฟน ครับผม นอกจากนี้แล้วแฟนๆก็ยังเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ประมาณว่าขอบคุณแฟนเก่งแล้ว เอาเป็นอย่างงู้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดตัวแฟนแล้วพร้อมแต่งหรือยังคะ หรือรอฉลองตำแหน่งและประกาศทีเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟนสวยเก่งหลายอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่าอวดแฟนบ่อยขนาดนี้ชาว FC อย่างน้องเราก็ต้องลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ งานนี้แฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันแซวสนั่นเลยพอตัว เรียกได้ว่าขอบคุณแฟนกันเก่งจังเลยเนาะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าเปิดตัวแฟนทีๆขนาดนี้สงสัยรอรุ้นข่าวดีแล้ว เพราะว่าดูคู่นี้ก็คบหาดูใจกันมาได้หลายปี แฟนๆ จึงได้รอข่าวดีว่าจะมีการแต่งงานเมื่อไหร่ และด้วยอายุและความพร้อมทางด้านหน้าที่การงานทั้งคู่ก็ดูจะพร้อมแล้วด้วย เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอชุนและรอเชียร์กันต่อไปแหละค่ะ แต่ที่แน่ๆ ปีนี้หวานมากๆ เพราะว่ามีทริปด้วยกันบ่อยๆ ทั้งเหนือใต้ออกตกแถมสาวแมทยังช่วยงานที่ร้านกาแฟ